สถานีต่อไปพหลโยธิน ห้าสิบเก้า Next station พหลโยธิน ห้าสิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบเก้า พหลโยธิน ห้าสิบเก้า
ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินทางมาที่ Yellow การบัญชีของเรา เราลงรถไฟฟ้ามานะฮะ
ค่ะที่นี่เลยสถานีพหลโยธิน ห้าสิบเก้า
ต้องลงพหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะ
ค่ะ เอ็น หนึ่งแปด เนาะ
มันเป็นรถไฟสายสีอะไรอ่ะอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะมันเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะหากนั่งมาจากหมอชิดมุ่งหน้าไปยังคูคตค่ะ
ครับ ต้องสายสีเขียวนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เราลงจากสถานี
อืม
กันยังไงเนี่ยอ่ะเดินลงเลยแล้วกันมีมีบันไดก็ลงเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเราจะลงกันยังไงไปทางไหนที่จะไป
ค่ะ
Yellow
เดินลงไปด้านล่างก่อนนะคะ
อ่ะ วันนี้เรามากันหลายคนเลยนะฮะมานีมานามาเจี๊ยบมาเฟิร์นและมานพ อ่ะเดินลงเดินลง
เลือกออกทางออกที่สองค่ะ
เลือกทางออกทางออกที่สอง
ทางออกที่สองนะคะเราก็
ดูยังไงทางออกที่สองมันเขียนยังไงว่าเป็นทางออกที่สอง
มันก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นป้ายทางออกที่สอง
ไหนตรงไหนดูยังไงฮะทางออกที่สอง อ๋อมันมีป้ายเขียนนะฮะว่าทางออกที่สอง
ใช่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องลงทางออกที่สองนะ
ใช่ค่ะ
ไปลงทางออกที่หนึ่งไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เพราะถ้าเกิดลงทางออกที่หนึ่งคุณอาจจะต้องเดินย้อนนิดนึง
ก็ต้องข้ามสะพานลอยค่ะ
เออนะดังนั้นคุณต้องออกทางออกที่สอง
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อ่าเดินออกเลยครับคุณเฟิร์น
บ๊ายบายหมาเทียบไปค่ะเด็กๆแบบนี้นะคะ
อ่าเด็กๆอ้าว
ตอนนั้นมันแลบบี้เสียบไม่ได้ ค่ะพอเราเจอทางออกที่สองแล้วนะคะเราก็มุ่งหน้าไปยังบันไดเลยนะคะแล้วตรงทางออกที่สองนะหากสังเกตจะเป็นร้านพรีเวดดิ้งแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์นนทรีย์
ทางออกที่สองอ่ะเราก็เดินลงเลยครับ อ่าเดินลงเลย ตอนที่เดินลงมาเนี่ยนะฮะนี่ผมเดินลงมาถึงพื้นแล้ว เราจะเดินไป Yellow อีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเมตรเดินเลยฮะสามสิบเมตร
ผ่านหน้าหมู่บ้านราชตินามัยนะคะ
อ่าเนี่ยฮะ หน้าหมู่บ้านราชตินามัย แล้วก็เป็นร้านเวสป้านะฮะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ก็จะเห็น Yellow การบัญชีอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ นี่คือหน้า Yellow การบัญชีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นฮะค่อนข้างมืดหน่อยแต่ว่าเนี่ยฮะหน้าตาของ Yellow บัญชี เป็นยังไงฮะ จะมีต้นไม้
นึกว่าเมซอน
อ๋อ เนี่ยฮะหน้า Yellow บัญชีมีต้นไม้เยอะๆนะฮะ ดูกันไว้หน้าตาแบบนี้นะฮะเดินเข้าประตูไหนคุณเฟิร์น เดินเข้าตรงประตูนี้อ่ะ